สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับซาไกครับ ซาไก Channel หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม มื้อนี้นะครับซาไกสิพามาใส่ตุ้มปลาขาว ยามกลางคืนเบิ่งนะครับ ว่า ยามกลางคืนนี่ เพราะว่าซาไก่นี่สิบ่เคยใส่ยามกลางคืนนะครับ เห็นแต่อยู่ในคลิป อ่าใน YouTube นะครับบางเทื่อเพิ่นก็ใส่ข้ามคืนสองคืนนะครับจังมายามเทื่อนึง แต่ซาไก่บ่เคยใส่นะครับก็เลยว่าสิมาลองใส่แบบว่า ใส่คืนนี้นะครับมื้ออื่นเช้านะครับจังสิมายามนะครับผมอ่ะ จังได๋นั่นก็ผู้ที่เขามารับชมก็ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากซาไก Channel ครับผมมื้อนี้มากับน้องแบงค์ครับผม
เออสวัสดีครับ
อ่าน้องแบงค์เป็นผู้ถือล้านมาให้นะครับมื้อนี้เดี๋ยว ผมสิมาลองใส่ลองเบิ่งนะครับว่า มาใส่ยามกลางคืนนี่ มันสิเป็นแนวใดนะครับมันสิหมานกว่ายามกลางเว้นบ่เอาไปรับชมกันครับ เดี๋ยวเฮามาผสมเหยื่อครับ นี่สิสมเหยื่อกับสมเหยื่อคือเก่าครับผม นี่ครับหัวอาหารไก่น้อยคือเก่าครับ มื้อนี้สิใส่สองหลังครับหลังน้อยกับหลังใหญ่ หลังที่ซาไก่เฮ็ดคลิปลงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันนั่นล่ะครับ มื้อนี้ก็ สิใส่ หัวอาหารไก่น้อยนะครับสองกำมือ นี่ครับสองกำมือ ปึ๊บอ่า ใส่ยามมื้อคืนลองเบิ่งครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้น้ำขึ้นเร็วนะครับ บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นเช้านี่ น้ำที่ท่วมลานเฮาบ่ ต้องมาเบิ่งแต่เช้าล่ะครับมื้ออื่น อ่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนใส่กันเลยครับผม ใส่ก็คือเก่าล่ะครับนี่ นี่พี่น้อง กำใส่คือเก่าครับ นี่ถิ่มลงซ้ำนี่พ่อครับ อืม เห็นแต่ในคลิปเพิ่นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นใส่ ข้ามคืนนะครับ หรือว่าสองคืน อ่าตามที่ผมได้ติดตามตามที่ผมได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าซาไก่สิ สิใส่แค่คืนเดียวตื่นมื้อเช้าเฮาจังสิมายามกันครับอ่ะไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวผมสิใส่ก่อนเดี๋ยวถอดแบตก่อนครับ นี่ครับผมสิใส่อยู่นี่ครับมองน้ำมันขึ้นมานี่ สร้างไม้ก่อนครับพี่น้อง อะ เอาลงคือเก่าแล้วครับคอยเอาลง โอ้หมองนี้เป็นหินว่ะ เป็นหิน ไว้สูงๆครับ เพราะว่ามืออื่นเทื่อน้ำขึ้นสูง หลังที่สองนี่สิใส่หลังใหญ่นะครับ เป็นลานหลังใหญ่ นี่ครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อคือเก่าแหละครับ โอ้ย นี่หมอนี่ขึ้นมา โอเค ไปครับ ไปเบิ้ง ใส่หมองทาเรือเบิ้งมันครับผม ดูซิว่าจะเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวมื้อเช้า เดี๋ยวมื้อเช้าเฮาจังมาติดตามกันครับพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้เฮาพาพี่น้องมายามลานครับ ลานที่เฮาใส่ไว้มื้อวานนี้นะครับตอนยามมื้อแลงสองหลังเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันครับผมว่าสิหมานบ่ครับบ่เคยใส่จักเทื่อนะครับเดี๋ยวเฮาไปลองเบิ่ง อืม อ่ะจับไว้ เออ ปลานี่ตัวสองตัว ติดปลานี่ปลาหน่อยแน่ปลาอันนี้แน่ นี่ครับ นี่ใส่ยามกลางคืนนะครับมันบ่หมานนะครับ เดี๋ยวเอาปลาออกก่อนครับ อืม
ปลาเวียนไผ่ ปลาเวียนไผ่ก็มาพี่น้อง
อ่ะ เดี๋ยว นี่ครับเมื่อคืนนี้เขาใส่ไปนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะมายามเบิ่งนะครับ มาจังสิมาสรุปให้ฟังนะครับว่า ใส่ลานยามกลางคืนกับ ยามกลางเว้นอันใดสิเข้ากว่ากันนะครับอ่ะ ย่างมาได้ปะ
ได้ได้
อ่ะซ้ำนี่พอ
ลงไปอีกได้ดิ
นี่เป็นไง
โอ้ยตีสัตว์
นี่ครับผม
ล้างหน่อยคือมาดีเด้อพี่
หลังหน่อยนะครับอ่ะ ไป นี่ครับ ใส่กลางคืนนะครับก็แตกต่างกัน
แตกต่าง
ก็แตกต่างกับไอ้ยาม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 กลางเว้นนะครับเพราะว่าหลังน้อยนี่ใส่ยามกลางคืนนี่สิถือกว่า สิถือกว่าหลังใหญ่นะครับเพราะว่า เป็นอยู่ มันเป็นน้ำง่าเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าหลังใหญ่นี่ ง่ามันสิใหญ่นะครับ ถ้าพี่น้องต้องการลานอ่าหลังใหญ่ ง่าน้อยนะครับง่าเรียบๆบางๆก็สั่งได้ครับผม ติดตามอ่า สอบถามกันเข้ามาได้นะครับจากอ่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์เบอร์โทร แล้วก็ไลน์ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยว เฮาสิมาเทปลาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันครับ มาเอาอันนั้นมา เอาด่างมาเลย นี่ครับเบิ่งครับผม เทปลาลงไป ปลาลงไปอ่าหมดแล้วครับ
หมดบ่
นี่ครับ นี่ นี่ครับพี่น้องใส่ยามกลางคืนนะครับ อ่ะ สรุปได้นะครับว่า เฮาใส่ลานยามกลางคืนใส่ตุ่มปลาขาวยามกลางคืนนี่ทางบ้านผมนะครับ ทางบ้านผมนะครับสิเป็นแม่น้ำโขงไหลตลอดปี นะครับ ก็สิบ่คืออยู่ในอันบาง บางจังหวัดนะครับที่น้ำนิ่ง ที่เพิ่นใส่ ข้ามคืนได้นะครับคืนสองคืนเพิ่นยังไปยามจั่งซี้นะครับ อ่า มันก็ แตกต่างกันอยู่ครับในอ่า ในแต่ละพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็ ใส่ในน้ำนิ่ง นะครับแต่ก็ถืกถืกบ่หลายก็มีนะครับอย่างเช่นนะครับคือผมใส่คู่มือนี่ อ่ะเดี๋ยว อ่าคลิปหน้านะครับผมสิมาเฮ็ดคลิปอิหยังนั่นก็อย่าลืมครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซาไกนะครับได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องเราได้รับชมครับ มื้อนี้ก็ ขอโตไปใส่ล้านไว้ยามกลางเว็นซะก่อนนะครับกลางเว็นเดี๋ยวมื้อแลงเราจั่งสิมายามให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งกัน